สี่ ข้อคิดจากหนังสือ ชีวิตของเรามีแค่ สี่พัน สัปดาห์ หนึ่ง คนเรามีขีดจำกัด เราไม่มีทางบริหารจัดการเวลาได้ทั้งหมด ยิ่งเราพยายามจะจัดการเวลาให้เป็นในแบบที่เราต้องการ ชีวิตของเราก็จะยิ่งเคร่งเครียดและน่าหงุดหงิด สุดท้ายเราก็ควบคุมเวลาไม่ได้อยู่ดี สอง การจัดการเวลาคือการเลือกอย่างมีสติ ความท้าทายหลักในการบริหารจัดการเวลาที่มีจำกัด ไม่ใช่การทำอย่างไรให้ทุกอย่างเสร็จได้ แต่เป็นการหาวิธีตัดสินใจอย่างชาญฉลาดว่าจะไม่ทำอะไร และทำอย่างไรให้รู้สึกสบายใจเมื่อไม่ได้ทำสิ่งนั้น สาม อนาคตไม่เคยเป็นไปตามที่เราคาดหวังไว้ ปัญหาของการทุ่มเทจิตใจให้กับการวางแผนอนาคตมากเกินไปก็คือ มันมักจะทำให้เกิดความวิตกกังวลหนักขึ้น แทนที่จะบรรเทาลง อย่าใช้ชีวิตเพื่อมุ่งหวังถึงวันพรุ่งนี้ จนลืมชีวิตณปัจจุบันของเรา อย่าไปใช้เวลาในชีวิตเหมือนกับเป็นพาหนะ เอาไว้เดินทางไปสู่สภาวะความสุขในอนาคต ชีวิตของเราไม่ได้รออยู่ข้างหน้า แต่ชีวิตได้อยู่ตรงหน้าของเราแล้ว ชีวิตของเราคือณตอนนี้ เวลานี้ อย่าไปเฝ้ารอแต่อนาคต สี่ รู้จักใช้เวลาว่างอย่างเปล่าประโยชน์ การพักผ่อนที่แท้จริงควรเป็นการพักแบบที่เราไม่ต้องคิดอะไร โดยที่ไม่จำเป็นต้องคาดหวังผลลัพธ์ หรือความคุ้มค่าใดๆ เส้นทางชีวิตของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ดังนั้นมันเป็นเส้นทางที่คุณจะต้องก้าวเดินไปเอง เพราะชีวิตของเราคือความรับผิดชอบของเรา หากอยากใช้เวลาให้ลึกซึ้งกว่านี้ คุณผู้ฟังสามารถกดซื้อหนังสือจาก Live and Learn Bookstore ผ่านลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับ หนังสือทุกเล่มผมตั้งใจคัดเลือกมาให้ และอยากให้คุณได้อ่านสักครั้ง เพราะหนังสือเพียงหนึ่งเล่มอาจเปลี่ยนชีวิตคุณ